ພຸ້ນ ເປັນແນວໃດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ເປີດພາບອອກມາຄືເປັນລາຍຕ່າງແທ້ເນາະ ເນາະ ມາກັบบรรยากาศ ฝนย้อยหางรินอยู่บาดนี้ แนวใดคือเป็นจังซี่พี่น้องเอ้ย ป้า ฝนตกพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำก็ย้อยหางรินสะสะอยู่เนาะ ก็บ่ได้แม่นว่าค่อยได้พี่น้องเอ้ย ตกแฮงเติบใด โอ้ย จังใดดะข้าวน้ำซ้ำปลาเฮาพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็พากันขนเบิดมื้อ ทั้งมัดทั้งขนก็ยังบ่แล้วเนาะ มามื้อนี้บัดว่าฝนตกใส่ซ้ำพี่น้องเอ้ย พี้ อันแมงเตอร์เกี่ยวใกล้เฮือนป้านี่ก็ยังบ่ได้ขนซ้ำไฮ่หนึ่งเนาะ แต่อยู่ทางอันเถียงฟากห้วยพุ้นก็ อุ้ย ยังหลายพี่น้องเอ้ย ว่าเฮาขนมื้อวานนี่ก็ทั้งมัดทั้งขนก็ยังบ่แล้ว มันไกลพี่น้องเอ้ย พากันหาบมาเนาะ อุ้ย กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพี่น้องเอ้ย ฝนตกรินได้มื้อนี้เนาะ โดยก่อนอื่นก็ต้องกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องก่อนเด้อเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC กันเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นจังใดกันแน่ ทางแม่น้องเตอร์ฝนตกได้พี่น้อง ทางพี่น้อง FC หรือว่าทางพี่น้องทางในประเทศหรือต่างประเทศเนาะ ฝนตกอยู่บ่ ทางแม่น้องเตอร์ก็เอาเข้าไว้บ่ทันซ้ำพี่น้องเอ้ย วานนี่ก็พากันขนเบิดมื้อจนค่ำ จน 6 โมงแลงก็ยังบ่ได้ขึ้นทางปง ปุ้งปุ้งก็ยังพากันอยู่ท่งไฮ่ท่งนาอยู่ มามื้อนี้ก็ยังบ่แล้ว ว่าสิถ้าให้น้ำหมอกสะเด็ดแน่ ให้น้ำหมอกอันแห้งแน่หน่อยหนึ่ง สิพากันลงมัดว่าพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้มันก็บ่แห้งแล้วล่ะ เบิ่งสภาพแบบนี้กับผู้ น้ำย้อยสะๆอยู่พี่น้องเอ้ย จากคันร่มคันโฮมเฮาย้อยลงมาผู้ โอ้ยเนาะ กองข้าวเฮากับพุ้นแหละ อยู่ผะตังสีส้มพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ผู้ไกลๆผู้ จักสิเฮ็ดจังใดบาดนี้ พากันเอาบ่ท่วงบ่ทันซ้ำเนาะ โอ้ ยากลำบากพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้มาเป็นข้าวเป็นน้ำอยู่นำติ๊บมากินกันเนาะ บ่แม่นง่าย ถ้ามันแดดมันนายกะ เฮาเฮ็ดกะสิง่ายสะดวกสบายแน่ อันนี้ว่าฝนตกฝนรินกะ เอาทันกะดีไปพี่น้องเอ้ย แต่เอาบ่ทันกะคือแบบนี้แหละเนาะ ผู้สภาพก็ได้ ผู้ที่เกี่ยวไว้โตนำเฮือนป้านี่ ตอนแม่น้องเตอร์เอาน้องต้าเพิ่นมานอนพี่น้องเอ้ย ก็เลยเกี่ยวนำนี่ใกล้นำนี่ท่า ก็ยังบ่ได้ขนซ้ำ กะขนมาก่อนเนาะ ทางฝั่งห้วยพุ้นกะยังเปื้ออยู่พี่น้องเอ้ย ยังดอก 10 ไฮ่พุ้นใดพี่น้อง หลายเนาะ วานนี่ก็พากันขนเบิดมื้อเบิดเว็นก็ยังบ่แล้ว ทั้งมัดทั้งขน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตกฝนรินน่ะเฮ็ดจังใดบาดนี้ เบิ่ง เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งกองข้าวที่เฮาขนมาเมื่อวานนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดบุ เปียกแล้วไปจักเนาะ เอาผ้าตังไปปกไว้ เฮาเฮ็ดเบิดมื้ออยู่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ทั้งพี่น้องนาใกล้เพิ่นกะมาขนซอยแน่ ต่างจ้างต่างหาเพิ่นแน่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย อันผู้เพิ่นที่เพิ่นมาเกี่ยวหั่นแหละเนาะ ที่จ้างเพิ่นเกี่ยวหั่นแหละ เพิ่นก็เลยมาขนซอย แต่มันก็ไกลพี่น้องเอ้ย หลายคนอยู่ ไกลก็เลยบ่แล้ว พุ้น ข้าวก็สุกเต็มไฮ่นาบาดนี้ ฝนก็ตกลงมา โอ้ยเนาะ นาเราพุ้น เราขนข้าวแล้วได้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะเนาะ เพิ่นเกี่ยวบ่หลาย ก็เลยขนเก็บทัน เมี้ยนทัน วานนี่กับแม่น้องเชอเพิ่นก็มาช่วยพี่น้องเอ้ย มาขนมามัดช่วยกัน แต่ก็ยังบ่แล้ว มันต้องใช้เวลา มันไกล เฮาหาบมาไว้ไกล มันต้องข้ามน้ำ ข้ามฝั่งห้วยมา มันก็เลยเฮ็ดให้เอาบ่ท่วงบ่ทัน ก็เกิดการฝนตกฮำ ข้าวเปียกแบบนี้ โอ้ยเนาะ โอ้ อันนี้ก็ยังบ่ได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ย ตะกี้ว่าสิพากันเกี่ยว อีกบ่อื่นสิพากันเกี่ยว ขนเบิดแล้วสิเกี่ยวว่ะ แต่มื้อนี้บ่ได้เกี่ยวแล้ว บาดนี้ฝนตกฮำเลย เดี๋ยวไปเบิ่งกองข้าวเฮาที่เฮาขนมาไว้มื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย จังใดเนาะ มาเบิ่งข้าวที่เฮาเอาขนมาไว้เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ปกกะจะว่าบ่หุ้มซ้ำบ่จัก จะว่าเปียกบ่ได้จักเนาะ เพราะว่าจักยามใดได้สิได้มาปั่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางมันยังบ่ฮอด เผื่อมันแห้งอีกแล้วกะ คาข้าวเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ยังบ่ได้เกี่ยวหั่นน่ะ นาเฮาผัดอยู่กลางหมู่ ยากทางรถทางรางเข้ามาอีก มาเบิ่งกองข้าวกองน้ำก่อน พากันขนมาวานนี่ก็ได้หลายพอสมควรอยู่เลยพี่น้อง แต่มันก็ขนบ่เบิดเนาะ เฮาเกี่ยวหลาย เปียกบ่แล้วไปจ้ะพี่น้องเอ้ย เอาผ้าตังคลุมไว้อยู่ นี่ เออ พ่อไอเตอร์เพิ่นมาปกกับป้ามื้อเช้านี่ กองข้าวเฮาก็ได้ เอาไว้ใต้ฮ่มม่วงนี่แหละ ฝนตกฮำซ้ำบาดนี้ โอ้ยเนาะ ฉันกะขนมาได้แล้วเบิดที่เกี่ยวหั่นกะไคแน่ดอก ฝนตกลงมาก็ได้ แต่มื้อนี้ยังบ่แล้วซ้ำ ก็ตกลงมาก่อนแหละ ฝนก็ได้ จั่งใดพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนก็บ่เป็นอกเป็นใจ นั่นแหละ ธรรมชาติ แล้วแต่สิเป็นเนาะ โอ้ย เดือน 11 12 ก็ฝนยังตกรินอยู่ วานนี้ก็ขนนำนี่พร้อมพี่น้องเอ้ย ขนแถวใกล้นี่พร้อมกับฝั่งห้วยพุ้นหามาพุ้นเนาะ มันก็ไกลแน่ เพื่อเฮาย่าง เพื่อเฮากลับไปกลับมา เพื่อสิได้รอบหนึ่งกะ โอ้ ใช้เวลาหลายสิบนาทีกว่าได้อยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็เลยเอาบ่ทันซ้ำ โอ้ย แม่นยากเนาะ ฟ้าฝนก็ได้ ยังหลายอยู่ ฝั่งห้วยพุ้นก็ยัง ถ้าตกลงมาแฮงนี่ก็บ่ทนเปียกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าผ้าต่างส่ำนี้ก็เอาบ่อยู่ดอกเนาะ กองข้าวกองน้ำก็ได้ เดี๋ยวถ้าฝนหยุดพุ้นแหละ สาแม่น้องเตอร์ก็สิพากันไปเบิ่ง ถ้าน้ำมาหลายก็บ่ทันอีก ก็น้ำท่วมก็ไหลไปพี่น้องเอ้ย พอแฮงแหละ เพราะว่านาก็ใกล้ฝั่งห้วยเนาะ น้ำมาก็รวดไปเบิด คืออย่าง 2-3 ปีที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ย ยามประมาณนี้แหละเนาะ เฮาเกี่ยวข้าว โอ้ย ไล่พากันไล่เอาฟ้อนข้าว น้ำไหลไป มันสิกลับมาประวัติศาสตร์สิซ้ำรอยอีกบ่บาดนี้ มาอีกแล้ว 2-3 ปีคืนหลังนี่น้ำท่วม พากันเกี่ยวข้าวยามเกี่ยวข้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยเซอะเอาฟ้อนข้าวกันสนั่น ปีนี้ก็สิเอาอีกแล้ว ตากเปื้ออยู่ แม่น้องเตอร์ก็บ่ได้ไปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ตอนที่อันน่ะ ที่เฮายังบ่ได้ขน ก็บ่ได้ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนตก นี่ก็มาเบิ่งแต่ทางกองข้าวเฮาก่อน โอ้ บรรยากาศก็ครึ้มเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย โอ้ คือสิตกดินเบิดมื้อแล้วมื้อนี้เนาะ บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังแล้วบาดนี้ จั่งใด ไคแน่แต่ผู้ปั่นแล้ว ผู้เพิ่นเกี่ยวก่อน ผู้เพิ่นเอาช่วงมันแดดหั่นกะ เพิ่นปั่นแล้วกะมีแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ ไผแล้วก่อนกะ เฮาเอาช่วงนี้ผัดบ่ทัน แดดมาสองมื้อสามมื้อผัดฝนตกซ้ำเนาะ หากำลังเริ่มเกี่ยว ไป เฮ็ดจังได๋บาดนี้ เพื่อสิได้เกี่ยวข้าวเขียวนี่ออกพุ้นเด้พี่น้องเอ้ย สิได้มาปั่นมาหยัง คือสิเหิงเติบอยู่เนาะ เพราะว่าทางรถก็ยังบ่ฮอด รถฮอดกันดินก็ยังบ่แห้งอีก ก็ย่านรถโลมรถหยังรถคาอีกก็มาบ่ได้อีก ยากลำบากอีก แม่นเนาะ ปรับมาเป็นกล้องหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มัวแต่เว้าไปพี่น้องก็บ่ได้เห็นหน้าเห็นตา โดย พี่น้องเอ้ย โอ้ ทางหลังก็ได้ น้องเตอร์ก็สิเมือ ถ้าฝนเซาพุ้นแหละเนาะ สิพากันไปเบิ่งว่ามันสิเป็นไตมัดไตขนบ่หรือแนวใด แต่ตอนนี้ก็ยังตกลงมาอยู่พี่น้องเอ้ย น้องเตอร์กางคันฮ่มมา ไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ พี่ ข้าวเฮาก็ยังสุกเต็มไฮ่นาอยู่พี่น้องเอ้ย ทางหลังแม่น้องเตอร์ก็เนาะ ก็สิเมือ ให้ถ้าให้ฝนเซาก็สิพากันไปมัดไปขนต่ออีกมื้อนี้ก็ได้ อยู่ทางเฮือนป้าพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ เฮาขนบ่ได้แหละ เพราะว่าตอนนี้ก็ฝนยังตกอยู่ จะเป็นจังได๋ ธรรมชาติฟ้าฝนอำนวยลงมาแบบนี้ก็เฮ็ดเวียกก็บ่สะดวกปานใด ตัดภาพมามื้อนี้ขึ้นมาฮอดเฮือนป้าเด้อพี่น้องเอ้ย ป้าไอ้ต้าไว้นำเพิ่นเมื่อกี้นี่ พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาฝนตก <laughs> ไอ้ต้า สบายดีป้าลุงแน่ลูก สบายดีกะเดียวเบิ่งกล้องแน่ โดย ให้เลย เบิ่งการ์ตูนพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้ชอดหัวเมือแม่ลงได้นี่นะ คำชอดหัวเมือนี่เอ้ย ให้ได้ปานนี่ โอ้ยเนาะ เบิ่ง
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ห่าน มาเด้อ ฝนตกก็บ่ลงเลยเฒ่านี่ แฮงคัก <laughs> ป้า ป้า
สบายดี
โดย ฝนตกเนาะ ยามบาดนี่
อาหารการกิน
โอ้ ฝนตกแล้วพากันกินส้มแต่เช้าแท้ป้าดิ
มันบ่จักความเฮ็ดได้ซะ ฝนตกแล้วก็
จักก็ว่าสิลงมัดข้าว สิลงมัดก็บ่ได้ สิลงเกี่ยวก็บ่ได้ติ
จักความเฮ็ด
เนาะ ไผโทรมาบัดนี้ โอ้ย กินส้มเสยป้ากับบัดนี้พี่น้องเอ้ย
มา มา
บ่เท่านั้นได้ซะเนาะ ค่ะ เนี่ยฝนตกวะ สิไปมัดก็บ่ได้ สิไปเกี่ยวก็บ่ได้
จักความเฮ็ดไหม
จักความเฮ็ด พากันกินส้มพี่น้องเอ้ย เบิดเท่านั้น ข้าวนำไฮ่นาน่ะเปื้ออยู่บ่ได้เซิน
ว่าสินั่นอยู่จังเนาะ ทางเบิ่ง
จักจังใด คันมันแดดก็คือสิพากันไปมัดก็ตอนบ่ายๆพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ตอนนี้ก็
ทางเบิ่งช่วงนี้ ช่วงที่บ่ได้เอา
ยังอยู่
คือว่ามันช่วงสิ
มันชุ่มเลยเนาะ เพราะว่าฝนตกแฮงเติบได้พี่น้องเอ้ย
แล้วแล้วมันบ่ได้
อันสายคาจากอันอยู่เทิงหลังคาจนโต่งน้ำก็จนได้เป็นถังเนาะ มากินส้มพี่น้องเอ้ยบัดนี้ พักผ่อนก็บ่คักปานใดได้ข่อย เพราะว่าข้าวยังเปื้ออยู่ไฮ่นาอยู่ คนบ่แล้วซ้ำ มาซะพี่น้องเอ้ย มากินส้มนำป้าเฮาซะ มีทั้งส้มทั้งหมากหุ่งนี่ ทั้งของส้มของหวานนี่เนาะ หมากหุ่งสุก โอ้ กินส้มแต่เช้าได้ส้มมะขามพี่น้องเอ้ย
ส้ม
แต่งแจ่วปลาแดกหนึ่ง มากินส้มนำป้าก่อนซะ เห็นแล้วก็น้ำลายแตกแล้วบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินส้มกินแซว บรรยากาศฝนตกริน จักสิพากันไปทางใดบาดนี้ สิลงไปทุ่งนาก็ลงบ่ได้ ฝนตกเลย สิลงไปมัดไปเกี่ยวก็ได้ โอ้ยเนาะ จังแม่นซะ มาพี่น้องมากินส้มน้ำป้าเฮาบัดนี้
มามา
พากัน ลงเฮ็ดเวียกบ่ได้เดี๋ยวกินส้ม กินส้มมะขามก่อนแต่เช้าแต่เช้า
ตาม
เฮ็ดจังไดได้บาดนี้ ข้าวก็เต็มให้หน้า เกี่ยวก็บ่ได้สิมัดก็บ่ได้คนก็ได้ กินนั่งกินส้มบ่เท่านั้นแล้วบาด ส้มมะขามเด้อพี่น้องเอ้ย ผักกระแยงอ่อนอยู่ พายุเข้าจังเนาะ
<laughs> ฝนตกขนาดนี้มันบิดยามฝนเนี่ยเนาะมันก็เป็นพายุแหละ
จะว่าหลายมืออยู่จ้ะ
นี่เพิ่นว่าประมาณ3 มื้อ
แห้งเขาเอางอกบ่ได้
เฮาเด็กสิหยุดหลายมื้อเติบแหละ
หยุดได้จังมาเข้านะที่งอก
เอาก็บ่จักก็เฮ็ด
ครับ
เมื่ออัน
หยาดไม่เลย ว่าจะเช้ายังหยาดไม่
เมื่อมื้อแล้วมื้อนี้น่ะเนาะ
หยาดตกลิ้นมัดมืออยู่พี่น้องเอ้ย
ครึ้ม กาดครึ้ม
คึมอยู่หั่นน่ะ ข้าวตัวที่กองไว้ก็สิเปียกอยู่ตรงหน้าก็เปียกบัดนี้จักเฮ็ดจังไดเด้อ พอแห้งได้ข้าวสิออกงอก พอที่ได้ว่านต่อได้ข่อยว่า
อื่นมันเพิ่มตัวนี้มันอื่นโอ้
ไปกินบ่อยู่
26บ่
26 27 26 27
26หา27บ่เพิ่นเนาะ
25 26 27มันเข่า25 วานนี้
หลายมือเหรอ
มันเด็กเริ่มแต่ว่านนี่เนาะ
มันเข่าแต่ว่านนี่แหละ
มันก็มืดก็แต่ว่านเลยพี่น้องเอ้ย
อ่ะตกแล้ว เจ็ดไป
ว่านอยากอยู่บ่แห้งไป เลย ยังล่ะ ยังจบมั้ย
มาค่ะ
คุณแท้ ไหน เลย
ไป ได้
แล้วว่าพาจิดินวะผมเอาไว้เลย
ตากินบ้างมึงพุงนี่
ที่ว่าหูชุกเลยหรอ พักก่อน
ขึ้นขึ้นโย มันติดอย่างสนุก
นะ
พกผักกระบอกบ่เฮ้ย เขานะ
กระซ้ำมันนั่นแหละมันบ่หุ่ม
มาคักอยู่
เพราะว่าพวกคักอยู่เนาะเฮาก็บ่มีผ้าตังมีผ้าตัง
ฝนตกมากอะฝนแห้งก็คือว่าได้ยังฝนฟ้าฝนอย่างวะ
อันเดียว ถ้ามันฟ้ากับพอแห้งนะ ของพวกมันบ่ได้หุ่ม
พอได้แต่หุ่มนั่นเชียวดิ
เราก็ทางกองกัน
มันบ่เบิด
กินมาหุ้ง อ้าวกินหน่อย
หมางูมา มันบ่แซ่บ
ยังเจ็บ
แซ่บอยู่
แซ่บ บางทีมันเลย กินข้าวของสมของหวานเลย
กินควบกันได้ติ ไปตะแซ่บอยู่บ่ตะ
แซ่บใช่ลูก กินกับบุคักพี่น้องเลยแค่จะไหนกระทับกระเทียอยู่ ข้าวเต็มไหหน้าอยู่ กินยังกับบุคักป้าเอ้ย
ยังคักได้นะตะ
แม่เปิ้ล แม่มือเปิ้ล
โอ้ยลูกอะไร
มือป้อนจัง
โอ้ยทางพอยเตอร์ก็มาได้บัดนี้กินชมน้ำกันเลย ฝนตกพากันนั่งกินชมไปชื่อมันนี่
มาเห็นยัง
สบายดี
โอ้ยย่าได้แมงเตอร์ย่าได้พี่น้องเลย กินหยังก็บ่แซ่บข้าวเต็มให้หน้าอยู่ กินหยังก็บ่คักน้ำใจ
มันไปจากกรุงเทพนอกกินไปนั่นแหละ
จักก็เผ็ดพี่น้องเอ้ยจักเช็ดจังไดเนาะ คำมันแดดยังว่าตอนบ่ายสิพากันลงไปมัดเอาเขาขึ้นมาให้เบิดซะ นี่ก็บ่แดดซับ ขอย่าเด้อป้าเด้อ
ยาเลย
กินข้าวบ่แซ่บได้ข่อยกินข้าวกินน้ำบ่แซ่บได้บัดนี้
กลับมาเสร็จมามาเล่า
<laughs> กินข้าวบ่แซ่บเนาะบ่รับแล้วเนาะข้าวเต็มให้หน้าอยู่เปียกเปียบัดนี้พี่น้องเอ้ย จักเช็ดจังใด เอากินใช้ทางชุมเจ้านะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งทางนี้ก่อน ก็แมนเตอร์ก็สิจบคลิปไว้แหละ จักสิเฮ็ดจังใดได้บัดนี้
โอ้ยจะไปเส้นอยู่หอ
พี่ มาเบิ่งตามทงไห้ทงหน้าอีกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ฝนก็ อย่าลงเม็ดแล้วตอนนี้เนาะถ้าพังเบิ่ง ตอน บ่ายๆพุ่นแหละถ้ามันบ่ตกเติมลงมาอีกเฮาก็สิพากันไปมัดไปโคนขึ้นมาให้มันแล้วได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ยังหลายซ้ำเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยมาถ่ายบรรยากาศว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ฝนตกดินใส่ พากันยังขนบ่เบิดซับ ทาง ปุ่นกาเปื้ออยู่พี่น้องเอ้ยเต็มอยู่ หลายซ้ำเนาะผู้กองข่าวเฮาก็เอาผ้าตั้งปกใบอยู่บรรยากาศก็พูนครึมๆมาบ่ได้พี่น้องเอ้ยคือสิบ่อันนั้นดอกมื้อนี้ ยันบ่มีแดดดอกเนาะ
กินมะขาม
พุ่น ตกอยู่ ทางนี้ไฮนี่ก็ยังบ่ได้คนช้ำอยู่เฮือนป้านี่ก็ได้ข้างๆเฮือนป้านี่
บรรยากาศฝนตก
ฮะ เมื่อวานนี้ทางแม่น้องเชอเพิ่นก็เอา น้ำเอาขนมเอาหยางลงมาพี่น้องเอ้ยน้ำส้มน้ำหวานน้ำอันหลอกอันลมเพิ่นเนาะเพิ่นน่ะมีทางพี่ใจดี เพิ่นเห็นแล้วก็เพิ่นอยากซื้อให้อยู่ให้กินเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณปีหลายๆเด้อเนาะเพิ่นบ่ได้ออกซื้อพี่น้องเอ้ย ที่ซื้อ น้ำส้มน้ำหวานน้ำดื่มหั่นแหละ เป็นกระป๋องกาแฟมาสู่กิน ก็ขอให้ทาง เอื้อยเพิ่นหรือว่าพี่เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อให้มันให้ยืนอยู่ดีมีแห้ง ที่ซื้อให้อยู่ให้กิน เห็นน้องนุ่งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อย ก็อยากให้อยู่ให้กินให้ได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปแม่น้องเตอร์อยู่ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ที่ฮักแพงเบิ่งแยงแบ่งปัน ทางฮักแพงครอบครัวแม่น้องเชอและป้าๆนี่เนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขออยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าสิได้ ความไข้อย่าสิมีเนาะ ให้ร่ำให้รวยต่อไปภายหน้าเด้อเนาะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเฮือนซานเพิ่น ที่เพิ่นซื้อมาให้อยู่ให้กินก็ได้เนาะ โดยสำหรับคลิปนี้กะมีหยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นจังใดกะฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้แม่น้องคอปเตอร์คือเก่าเนาะ ที่สำคัญกะบ่ข้ามโฆษณาของแม่น้องคอปเตอร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่กดเบิ่งกดชมก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่คอยให้กำลังใจและเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของแม่น้องเตอร์เนาะ ก็บ่มีหยังหลาย ช่วงนี้ก็สิอยู่แต่ทางท่งไฮ่ท่งนาเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าพาเปิดพานายกันเนาะ แม่น้องเตอร์ก็ตื่นมาก็บ่ได้ไปทางใด ลงมาแต่ท่งไฮ่ท่งนาพ้อกับข้าวกับน้ำ พี่ มากับมื้อนี้เปิดภาพออกมากับบ่คักบ่แน่ปานใด ฝนตกห้ำเข้าพี่น้องเอ้ย เอาบ่ทันซ้ำ พากันขนเบิดมื้อวานนี่ก็ยังบ่แล้ว มามื้อนี้ก็สิว่าสิมาขนต่อแล้วก็ฝนตกห้ำซ้ำ โดยโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องเตอร์ก็สิขอตัวลาลงแล้ว พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เป็นจังใดกดเบิ่งกดชมให้แม่น้องเตอร์แหน่เด้อเนาะ อยู่ตามธรรมชาติตามท่งไฮ่ท่งนาบ้านนอกบ้านนาคือเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย สบายดีเบิดสุขุสุคน